ครับผม
เอ้ยมีตังค์อะไรส่งให้หมด
ตั้งอะไรพี่
ส่งตังค์มาดิ
ไม่มีครับ
อยากตายส่งตังค์มา
ไม่มีพี่
บอกครั้งที่หนึ่งบอกครั้งที่สองบอกครั้งที่สามให้ส่งตังค์มา
ไม่มีพี่
ด่วนๆเลย
โอ้พี่ผมยังไม่ฟาร์มเลยผมเพิ่งเข้ามา
ไปฟาร์มมาดิเอาตังค์มาพี่ด่วนๆเลย เร็วๆเร็วๆนี่การปล้น
ผมไม่มีพี่ปล้นอะไรผม
ส่งเงินมา เดี๋ยวส่งเงินมา
ส่งอะไรพี่
ห้ามหนี มึ
เอาผมไม่ได้หี
งจะส่งเงิน
ผมไม่มีแต่ผมมีผมให้ดิ
มึงจะส่งเงินให้กูไหม
เป็นไหนพี่ผมไม่มี
มึงจะส่งเงินให้กูดีไหม
ผมไม่มีพี่
จะให้ไหม
ผมไม่มีเอามาให้พี่หรอกผมยังไม่ได้ฟาร์มเลย
เร็วๆ
พี่ดูรถผมดียังรถเก่าไปเลย
อย่าลีลามันมาก
อะ พี่ลาอะไร
เร็วๆ
โอ้โหผมเข้าเมืองมาผมก็โดนปล้นเลย
เข้าข้างทางนี้ข้างทางนี้เข้าข้างทางนี้ เข้าข้างทาง ขี่ข้างทางเลยข้างทางเลย
โอ้โหแล้วผม
เออนี่อะไรส่งมา ตังค์อะไรตัวน่ะ
มี10,000พี่เอาไปผมใช้อะไรอะ
เงินมา5,000ดิ
โอ้โห พี่ก็โอ้โหจิตใจทำร้ายกับโหกับคนเพิ่งเข้าเมืองมาพี่โอ้โห
เออ นี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
ดูดิแล้วพี่ก็ทำกับผมปล้นกับผมเนี่ย
นี่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันไง
เข้าใหม่โอ้โหเข้าใหม่ดูรถพี่ดิ
เดี๋ยว ขโมยมา
แล้วผมไม่มีรถไม่มีตังค์
ขโมยมาเนี่ย
พี่โอ้โหขโมยอะไรผมไม่เชื่อพี่หรอก
เดี๋ยว อย่าตุกติ๊ก
ผมไม่ได้ตุกตีผมไม่มี
บอกเอาเงินมาไง
ผมมี10,000พี่เอาไปผมใช้อะไรอะ
เดี๋ยวเร็ว
โอ้โหไม่งั้นผมไม่เจียจาอย่างนี้หรอก
จะให้ไม่ให้ จะให้ไม่ให้
ไม่มีพี่เอาไปผมใช้อะไร
เร็วเร็ว เร็วเร็วเด้
ไม่มี
เร็วเร็ว ไม่มีแล้วบอก10,000มา
อ้าวแล้วพี่เอาไปแล้วผมใช้อะไรอ่ะ
ก็ไม่ต้องใช้ไง ไปทำงานหาเงินใหม่ นี่มาจี้ปล้น
โอ้โห
กูเป็นโจร เร็ว ลงรถ นี่คือคำสั่ง กูบอกให้มึงลงรถไง
อะ แค่ผมลงรถ
มึงจะลงรถไหม
แล้วผมใช้อะไร
มึงลงรถมึงก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะเงินเป็นของกู เดี๋ยวเร็ว
อ้าว โอ้โหผมก็ต้องไปหาฟาร์มก็ตั้งฟาร์มนานพี่โอ้โหพี่ต้องเห็นใจเขาดิพี่โอ้โหแบบเนี้ยมันไม่ได้ ผมรู้ว่าพี่ปล้นน่ะแล้วพี่ปล้นผมแล้วผมใช้อะไรอ่ะผมก็ไม่มีใช้ถูกไหม ถ้าสมมติพี่มี5,000มี10,000พี่เอาไปครึ่งหนึ่งผมแล้วผมใช้อะไร
<laughs>
โอ้โห
พี่บอกให้เขามาก็มาเถอะ5,000ก็ได้ เดี๋ยวเร็ว
โอ้โหแล้วผมจะเอาเก็บตังค์ไปใช้เนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องใช้หรอก
อ้าวแล้วพี่ยังใช้เลย
กูจะเอาตังค์ไป
โอ้พี่ไม่ให้ผมใช้เหรอ
เอาไปเก็บ เดี๋ยวเร็วเลยไม่ต้องดูโทรศัพท์แก้เขินลงรถมาเอาตังค์จิ๊บมาเร็ว กูเริ่มฉุนแล้วนะ
พี่ฉุดอะไร
มึงขำอะไร
ผมไม่ได้ขำ
กูบอกให้มึงเอาเงินมากูจะบอกมึงรอบสุดท้ายก่อนที่รถมึงจะพังเป็นซาก
โอ้โหพี่จิตใจทำด้วยอะไร
จิตใจกูทำด้วยเซลล์เนี่ยแหละ
เซลล์สมอง
สัตว์นี่ตลกนะ กูบอกให้มึงเอาเงินมาไอ้สัตว์ แต่มึงไม่อยากตาย แต่จะประมาณ3 ครั้ง ถ้าแต่ถึงครั้งที่3เมื่อไหร่รถมึงกลายเป็นซากแน่
โอ้โหจิตใจพี่ทำด้วยอะไร
กูจะให้มึงเอาเงินมาให้กู เริ่มได้ มันดังครั้งที่2แล้ว
มีนับด้วยพี่โอ้โหเดี๋ยวดิคุยก่อนอย่าพึ่งดิ
ถ้า3เมื่อไหร่รถมึงไม่เหลือแน่ ถ้ามึงไม่อยากให้กูเอาเงินมึงมึงต้องไปด่าคนให้กูโอเคไหม
ด่าใคร
พวกแก๊งใหญ่ๆในมันเป็นแก๊งแดง
อะไรนะ เอ้า
มึงกล้าด่าเปล่า
โอ้โห
ไปหาตีนให้กูหน่อย
ผมพี่ดูผมจะด่าใคร พี่ไปหาใครเอาสภาเลยไหม
ฮะ สภาอะไร นี่คือโลเพ
อ๋อพี่จะเอาตีนสภา
มันด่าได้หมดแล้ว
โอ้ยพี่ผมคุยกับพี่ยังพี่เลยให้ผมไปด่าใคร
มึงลองพูดดิไอ้สัตว์พูดมา
ไอ้สัตว์
เห็นไหม
เนี่ย มันไม่ได้พี่ พี่ผมด่าคนว่าแล้ว
มึงกี่ขวบเนี่ย
ผมเหรออายุ 18ครับ
ใช่ ตายน้องไปเฮียพี่ปล่อยเองก็ได้วะ
เนี่ย
อ้าว3แล้วสัตว์
ยังเดี๋ยวมันพัง
กูเริ่มสุดแล้วนะ
เนี่ยพี่เป็นหวัดอ่ะ
เป็นหวัดเหี้ยอะไรกูแกล้งมึง
เห็นไหมพี่ เอาเหรอ
ไปเถอะเจอกันน้อง
โอเคครับผมสวัสดีครับพี่
<coughs> น้อง นี่คือการปล้น มีเงินเท่าไหร่ นี่คือการปล้นมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้พี่ ถ้ายังไม่อยากตาย จอดรถพี่เตือนครั้งที่1โอ้ เตือนครั้งที่2เตือนครั้งที่3จอดรถแล้วส่งเงินไหมพี่ ไอ้น้องไอ้อย่าดื้อ ไอ้อีหนู เนี่ย อีหนูอย่าดื้อ เนี่ย อีหนูอย่าดื้อกับพี่สิจ้า เงินเท่าไหร่จ้าคนดี ล้อหลอกนะ อีหนูส่งกันไหมพี่ นั่นแน่มุกเยอะมุกเยอะนะเราเนี่ย มีเงินอะไร ส่งมาให้พี่ <laughs> มึงไปบอกเขาทำไมว่าจะปล้น เออว่ะเฮียลืมเลย โจรเฮียบอกจะปล้นนะ มีเงินเท่าไหร่ ส่งมาให้พี่แล้วพี่จะปล่อยเองไป พี่จะไม่ทำร้ายเอง เฮ้ยน้อง นี่พี่เปล่าอ่ะ นี่คือท่าคางคกถวายสวรรค์ฮัลโหล โอ้ยมึงมีชีวิตไหมเนี่ยน้อง ไอ้น้อง มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้พี่
ไม่มีเวลาว่างเล่นเนาะ
อ้าวทำไมอ่ะ พูดจาดีผมไม่ได้เหรอ
ดิวไปไหนครับ JodzT 49
เดี๋ยวไม่ได้ไปไหนครับ ทุกอย่างเป็นเวลาหมด ทำไมถึงไม่มีเวลาเล่นกับผมแล้วครับ คุณผู้หญิง
ไม่มีค่ะ
ผมทำอะไรให้คุณลำบากใจกันเลยครับ ผมใช่ไหม ผมใช่ไหมครับที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ ผมเริ่มอารมณ์ขึ้นแล้วนะครับ คุณมีอะไรอยู่ในรถส่งมาให้ผม เดี๋ยวเร็ว เร็วเร็วเลยนะ ห้ามตุกติก ได้ไหม ผมว่าคุณน่าจะเป็น เกี่ยวกับแดงๆใช่ไหมคุณเรืออารมณ์ไม่ดีใช่ไหม คุณบอกผมมาแค่นั้นผมจะไม่ทำอะไรคุณแล้ว คุณพูดมา เขาต้องพูดนะ
พูดค่ะ
ถ้าไม่พูดมันโดนนะ ต้องพูดนะครับคุณห้ามเบาใส่ผู้เล่น คุณต้องพูดออกมานะ คุณเป็นไร คุณทะเลาะกับแฟนใช่ไหม บอกผมสิ แฟนคุณไม่รักใช่ไหมครับ คุณผู้หญิง แฟนคุณไม่รักใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม โอ้ ชีวิตนี้ มึงไม่เอาอะไรแล้ว พี่ครับไปไหนพี่ ป้ากลับมาผมก่อน ป้า ป้าอย่าไปนะ ป้า
จะทำการลบรถในอีก2 นาทีกรุณากลับขึ้นรถของท่าน
ป้า เฮียอินอะไรขนาดนั้นวะป้าเอ้ย เล่นเกมแล้วสนุกแต่ป้าขอร้องเถอะ วายน้องสาวพี่ไปส่งบ้า
ไม่ต้องค่ะ
อ้าว ให้พี่ไปส่งไหม
ไปเถอะค่ะไปเถอะไปคนเดียวได้
ไม่พี่อันนี้พี่เป็นไรครับ พี่อารมณ์เสียอะไรพี่บอกผมได้ไหม
มีอารมณ์เล่น
เขาไม่มีอารมณ์เล่นพี่ก็ออกเกมไป ถามพี่ดีเนี่ย
ยุ่งอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ เมื่อผมจะยุ่งไม่ได้อ่ะ ทำไมผมจะยุ่งไม่ได้อ่ะ ผมยุ่งผมเอาไปไหนอ่ะ เอา ผมยุ่งกับพี่ไม่ได้หรอ ผมยุ่งกับพี่ได้เปล่า ยุ่งได้ไหม
มามามาหมูเด้ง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 มามามาจอดเด้ง
ร้องเพลงให้ฟัง มากะกะหมูเด้ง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  มากะกะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งพี่เคยฟังไหม เคยฟังไหมครับ พี่ ชีวิตพี่ไม่มีสีสันเลยครับตั้งแต่ที่พี่เล่นเกมนี้มาผมถามจริงเหอะ พี่ไม่อาจพี่จะไม่คอมมูกับใครเลยครับ พี่คือชีวิตพี่จะโดดเดี่ยวแล้ว
ไม่มีตั้งแต่เจอเรานี่แหละ
ว้าทำไมป้าเป็นไงครับป้า คือป้าต้องขยันกว่านี้นะ ป้าต้องขยันพูดกว่านี้ป้าจะได้มีสังคม พูดสิ
สมน้ำหน้าบอกให้รีบขึ้นรถรถหายเลย
สมน้ำหน้า บอกให้รีบขึ้นรถรถหายเลย พี่ได้ยินเปล่า ฮัลโหล อร่อย ไปเปล่า โอ้อะไรมันจะขนาดนั้นเนาะชีวิตเนาะ วันนี้นะครับเราได้มาเจอ มนุษย์ป้าคนหนึ่งนะครับซึ่งไม่พูดจาอะไรกับใครเลยนะครับเขาได้เวลาดูตรงนี้เขาปิดหลังคาแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นไรนะครับเขาโมโหอะไรมาอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เขากำลังมุ่งหน้าไปที่พาว ตอนนี้ หัวเขาเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆอุณหภูมิเริ่มสูง ตอนนี้เขาเริ่มกำลังเข้าบ้านเขาแล้ว นี่คือบ้านของเขานะครับเป็นบ้านเรือนไทย โอ้ชีวิตเขาช่างเศร้ามากครับไม่รู้ว่าเขาหนีอะไรนะครับเขาน่าจะหนีผมครับเพราะว่าเสียงผมอาจจะเข้าไปในมือถือแฟนเขาก็ได้โอ้นะครับเขาไปแล้วนะครับ ไปไหนครับนะ อ๋อ เขาน่าจะหนีเสียงผมนะแต่เสียงผมมันช่างคำรามอะไรเช่นนี้นะนางป้าอยู่ข้างบนเขาน่าจะส่งเสียงดัง ผมก็จะลงไปหาเขาแล้วก็ไปปลอบโยนเขาแบบทีๆนะครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมมีนามว่านายเทเลอร์ โอ้โหในชีวิตเขาช่างโดดเดี่ยวอะไรเช่นนี้เขาวิ่งหนีผมอีกแล้วครับเหมือนผมกำลังเป็นห่วงโซ่อาหารอะไรอย่างหนึ่งเลยยีราฟกำลังล่าธัญพืช เรากำลังไปหาเขานะครับตอนนี้ผมอยู่กับแบกิว ผมคือแบกิวนะครับแต่คุณคือใคร เรากำลังเจอฝูงกระต่ายน้อยวิ่งเล่นในสวนหญ้านะครับอันนี้เป็นกระต่ายพันธุ์ป่าที่อาจจะแก่นิดนึงสวัสดีครับ ขออนุญาตฟังเสียงกระต่ายได้ไหมครับ เอาละครับอันนี้เป็นกระต่ายตัวน้อย กระต่ายตัวน้อยมากแต่ไม่น้อยมากเท่าไหร่ กระต่ายตัวนี้พูดไม่ได้เพราะกระต่ายตัวนี้ไม่เอาอะไรแล้วสวัสดีครับ เครียดไหมครับในการเจอผมในแต่ละวันนี่คือร้านกาแฟของร้านกระต่ายนะครับชื่อว่ากระต่ายคอฟฟี่เขาได้เข้ามาในร้านกาแฟแล้วพร้อมที่จะขายเครื่องดื่ม แต่เสียใจยิ่งนักครับเครื่องดื่มแม่งเสือกหมด นะครับมีแต่เขาอยู่ข้างในชีวิตเขาเครียดมากครับไม่รู้ว่าเจออะไรมาแบกิวแบบว่าปวดหัวมากเลยครับกับผมแบกิวตอนนี้กำลังเจอจระเข้แม่น้ำไนล์กำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำไนล์ว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำอ้าวผมไม่ได้ทำอะไรนะครับมันอยู่ห่างรถมาก ตอนนี้เขากำลังที่จะ วิ่งไปข้ามถนนผมยังงงกับตัวเขาว่าเขากำลังเจออะไรมา เขาไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้ แล้วเขาก็กำลังจะได้รถแล้วนะครับ ตอนนี้เขา อุ้ยเขามีวอลด้วยครับ ดูเหมือนว่าเขาจะวอลเรียกเพื่อนเพื่อมากระทืบกู สวัสดีครับ นี่เขาเริ่มทำอาชีพขายท่อนะครับเขาเริ่มเซ็งกับการพบเจออะไรต่างๆณปัจจุบันนี้ผมเสียใจยิ่งมาก ผมแบกอยู่ ขอรายงานตัวครับ ตอนนี้คุณเจ๊พาเพลินได้เดินมาวนอยู่ที่พาวแล้วครับ ไว้เจอกันนะครับคุณเจ๊ ผมขอรายงานตัว เฮ้ยทำไมคุณชมผมอย่างนี้ครับอ้าวคุณเปิดผมกันนะครับ ไปเจอกันนะเจ๊ แบกอยู่